การวิ่งหนีที่มีการ
เจ้าหน้าที่สายตรวจป้องกันและปราบปรามที่
ถางเผาครับตรงนี้
2 อำเภอปางมะผ้าร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย
คือต้นไม้ยืนต้นตาย หลายต้นครับอันนี้ ทิศตะวัน
และเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าปางมะผ้า
นี่เป็นทิศตะวันตกครับตรงนี้มืด
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ตรงนี้
16 เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าดอยก้างบอกไฟหมู่ที่ 3หย่อมบ้านน้ำบ่อสะเปตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากพบว่ามีการบุกรุกแผ้วถางป่า
มีต้นไม้ โดนการตาย เป็นแถวเลยครับตรงนี้
ขณะไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไปพบชาย2คนซึ่งอ้างว่าเป็นเพียงคนงานที่ได้รับว่าจ้างให้มาเก็บถั่วลิสง นอกจากนี้การตรวจสอบพิกัดด้วยเครื่อง GPS ก็พบว่ามีพื้นที่ถูกบุกรุกแผ้วถางแล้วรวม 17 จุดเนื้อที่รวมกันกว่า 21 ไร่ 2 งาน เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศในช่วงก่อนปีพ.ศ. 2557 ก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ปรากฏร่องรอยการใช้ประโยชน์ที่ดิน
เผาครับตรงนี้ คือต้นไม้ยืนต้นตาย หลายต้นครับอันนี้
และก็มีข้อมูลรายชื่อราษฎรที่แจ้งสิทธิ์การครอบครองที่ดินทำกินตามโครงการแก้ไขปัญหาที่ดิน
ทิศตะวัน นี่เป็นทิศตะวันตกครับตรงนี้มืด ตรงนี้ มีต้นไม้
ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือโครงการแม่ฮ่องสอนโมเดล
โดนการตาย เป็นแถวเลยครับตรงนี้
ก็ไม่มีการแจ้งสิทธิ์การครอบครองแต่อย่างใด
ต้นตายนะครับ
เจ้าหน้าที่จากการตรวจสอบจึงได้ควบคุมตัวและก็ยึดของกลางทั้งหมด
ตรงนี้ก็ เพิ่งถางเมื่อ
มีทั้งมีดรถจักรยานยนต์ 2คันรวมทั้งไม้ที่ถู
ต้นปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่มาหลายรอบครับตรวจสอบและเก็บข้อมูลไว้หมด
กให้ยืนต้นตาย
นี่ก็ยืนต้นตายครับ
ส่งกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ต้นไม้ขนาดใหญ่ทั้งนั้นครับ